ฮัลโหลจ้า วันนี้เรามาเรียนกฎหมายที่ชื่อยาวเฟื้อย แต่ใจความง่ายมาก ชื่อว่า พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีจ้า ชื่อยาวแต่มีใจความหลักๆ อยู่แค่ 7 เป้าหมาย จำง่ายกว่าที่คิดเยอะ Target ที่ 1 เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน กฎหมายนี้เน้นเลยว่า ทุกอย่างที่รัฐทำต้องเพื่อความสุขของประชาชนเป็นหลัก ต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ ทำอะไรต้องคิดถึงประชาชนก่อน ก่อนทำอะไรต้องศึกษา วิเคราะห์ รับฟังความเห็นของประชาชนด้วยนะจ๊ะ และถ้ามีปัญหา ราชการต้องรีบแก้ อย่าดองเค็ม Target ที่ 2 ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ แปลตรงๆเลยว่า จะทำงานอะไรต้องมีแผน แผน 5 ปี แผนรายปี ต้องระบุเป้าหมาย งบประมาณ ระยะเวลาให้ชัด ถ้าเจอปัญหาต้องปรับแผน ไม่ใช่ฝืนเดินต่อแบบหลับตา และทุกหน่วยงานต้องร่วมมือกันแบบบูรณาการ เหมือนทีมเวิร์กของ Avenger Target ที่ 3 มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า เงินหลวงต้องใช้ให้คุ้ม ต้องรู้ว่าใช้อะไร คุ้มหรือเปล่า จัดซื้อจัดจ้างต้องโปร่งใส ไม่ใช่ซื้อของแพงเพราะเพื่อนขายของ ต้องทำบัญชีต้นทุน วิเคราะห์ต้นทุนต่อหน่วย แล้วก็ต้องรายงานด้วยนะ และถ้าขออนุมัติจากที่อื่น ก็ต้องรีบตอบ ไม่งั้นถือว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง Target ที่ 4 ลดขั้นตอน กฎหมายบอกว่าขั้นตอนเยอะไป ตัดออกเลย ถ้าใช้เทคโนโลยีได้ก็ใช้เลยจ้า ไม่ต้องเดินเรื่องข้ามจังหวัดให้เมื่อย มีระบบกลาง แพลตฟอร์มกลาง ต้องใช้ให้เป็น แถมมีศูนย์บริการร่วมอีกนะ เพื่อให้ประชาชนติดต่อที่เดียวจบ Target ที่ 5 ปรับปรุงภารกิจให้ทันสมัย ราชการต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่ยังจำเป็นไหม ถ้าไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อน ก็ต้องยุบ ปรับ โอน หรือเลิก ต้องอัปเดตตัวเอง ไม่ใช่ทำงานแบบเดิมๆไปวันๆ แถมต้องเปิดรับความคิดเห็นจากประชาชนด้วยนะจ๊ะ Target ที่ 6 อำนวยความสะดวกให้ประชาชน ทุกหน่วยงานต้องกำหนดเวลาเสร็จของงาน ถ้าคนเขียนจดหมายถาม ต้องตอบใน 15 วัน ใครร้องเรียนต้องพิจารณาและแจ้งผล การเปิดเผยข้อมูลต่างๆ ต้องทำได้ง่าย ตรวจสอบได้ ไม่ซ่อน Target ที่ 7 ประเมินผลสม่ำเสมอ ราชการต้องประเมินตัวเองเสมอ มีคณะผู้ประเมินอิสระ ตรวจคุณภาพงาน ความพึงพอใจของประชาชน ถ้าทำดี รัฐบาลให้รางวัลเป็นบำเหน็จความชอบ สรุปสั้นๆ กฎหมายนี้คือหัวใจของการทำงานภาครัฐยุคใหม่ ทุกอย่างต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ มุ่งประชาชนเป็นศูนย์กลาง อย่าลืมนะ ไม่ใช่แค่อ่าน ต้องทำข้อสอบด้วย แล้วกลับมาอ่านซ้ำอีกรอบ ครูเจ๊อาเอาใจช่วยทุกคนเลยจ้า